อย่าเข้านะ ได้โปรดแค่ถอยไป ได้โปรดฉันยังไม่อยากตาย ขอโทษกับทุกอย่างที่ฉันทำลงไปไว้ชีวิตฉันเถอะ
V10 เกิดอะไรขึ้นในนั้นมีอะไรผิดพลาดเลยทำไมอยู่ดีถึงเงียบไปล่ะ ตอบด้วย V10 ตอบด้วย มันไม่ควรเป็นแบบนี้สิ นะนี่นายทำบ้าอะไรลงไป แล้วในที่สุดเราก็มาถึงภารกิจต่อไปก็ต้องทำที่นี่สินะ
โอเค เดี๋ยวจะทวนภารกิจให้ฟังนะ นี่คือเป้าหมายของพวกนาย เธอพักอยู่ที่อพาร์ตเมนต์นี้ เพื่อนของเธอคนหนึ่งโดนฆ่าตายโดยสภาพที่สยดสยอง ฉันคิดว่าน่าเป็นการขัดใจกันในแก๊งเลยนะ แต่ยังไงก็ตาม หลังจากที่เพื่อนเธอโดนฆ่าตายนั้น เพื่อนเธอก็ได้ทิ้งหลักฐานว่าเธอมีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งอาชญากรรมขนาดใหญ่ ซึ่งอาจจะเป็นแก๊งที่เราตามหาอยู่ก็ได้ ภารกิจของนายคือสืบสวนว่าเธอมีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งอาชญากรนั่นจริงหรือเปล่า ถ้าจริงก็จับเธอซะ
ดูแล้วค่อนข้างจะง่ายกว่าที่คิดไว้นะ ไม่มีการวางแผนอะไรซับซ้อนเหมือนภารกิจที่แล้วด้วย
ใช่และฉันก็หวังว่าจะไม่มีใครโดนกระทืบจมกองเลือดเหมือนภารกิจที่แล้วนะ
โทษทีนะแต่พูดถึงใครอยู่เลย
เปล่าไม่มีอะไร
โอ้เพิ่งนึกออกนะพอดีว่าที่นี่มีร้านอาหารเด็ดๆด้วยนะฉันขอไปที่นั่นแป๊บหนึ่งนะ
จะว่าไปแล้วที่นี่มันก็มีร้านขายชุดสวยๆอยู่เหมือนกันนี่นาฉันขอไปที่นั่นด้วยแล้วกัน
ใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นเราจะแยกกันแล้วค่อยมาทำภารกิจนี้ตอนกลางคืนนะพวกแกนี่มัน แล้วคราวนี้เอาไงล่ะเหลือแค่2 คนแล้วเนี่ย ไม่คิดเลยนะว่าเราจะได้เจอกันอีกเร็วขนาดนี้นะ แกคือ ลุยส์นี่ผ่านไปแป๊บเดียวก็รู้ชื่อฉันแล้วหรือเนี่ย แต่ช่างมันเถอะภารกิจของฉันในวันนี้ไม่ได้มาจากการแกซะหน่อย แล้วแกมาทำอะไรที่นี่กันแน่เนี่ยหรือว่าผู้หญิงคนนั้น รู้สึกว่าฉันกับแกจะมีเป้าหมายเดียวกันเลยนะเนี่ย นี่คุณครับคุณรู้ไหมว่าคุณ เกิดอะไรขึ้นนะอะไรของมันวะนั่นน่ะ
มันทำบ้า
แก พวกแกทุกคนถอยไปเลย ได้โปรดตอนนี้ไม่ใช่ตอนนี้ห้ามเอาใครมาใกล้ฉันห้ามเข้ามา
นั่นเป้าหมายของเราใช่ไหมแล้วทำไมเธอถึงกลัวขนาดนั้นล่ะ
V10 ลุยส์ตอนนี้เขาหายไปแล้ว
ฮะเจ้าหมอนั่นเป็นแบบนี้ตั้งแต่ครั้งที่แล้วที่เราเจอกันแล้วนะให้ตายเธอเจ็บโคตรๆเลยเว้ย กะจะมาเตือนเธอชัดซะหน่อยว่าเธอกำลังโดนหมายปองโดยฆาตกรต่อเนื่องแต่ดูจากสภาพแล้วเธอคงรู้ตัวแล้วล่ะ ขอโทษนะครับแต่ว่าคุณเป็นอะไรมากหรือเปล่าเนี่ยตะกี้เห็นตกจากชั้น2เลยนะ อ๋อไม่เป็นไรแค่บาดเจ็บนิดหน่อยถ้าฉันมีลูกตานี่แล้วก็แป๊บเดียวคงหายแล้วล่ะ แล้วคุณไปทำอะไรที่นั่นน่ะก็เรื่องฆาตกรต่อเนื่องที่ฉันกำลังสืบสวนอยู่นะ ฉันคิดว่าเหยื่อรายต่อไปก็คือเธอไง แต่ฉันคิดว่าคงไม่ต้องกังวลละเพราะดูจากสภาพแล้วเธอคงรู้ละว่าเธอเป็นเหยื่อของฆาตกรคนต่อไป เดี๋ยวนะ คุณคือตำรวจเหรอ ใช่แล้วล่ะ ฉันกำลังทำเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมมากมายนะ ที่ศพส่วนใหญ่โดนปาดคอ มันเป็นเหมือนลายเซ็นของฆาตกรคนนั้นนะ แต่ศพล่าสุดที่ฉันเพิ่งค้นพบ กลายเป็นว่าเธอโดนปาดคอ และก็ใบหน้าของเธอโดนกรีดซะเละเหมือนเป็นงานศิลปะของพวกฆาตกรยังไงอย่างนั้นเลย แต่ถึงจะสืบขนาดนี้แล้วผู้ต้องสงสัยสักคนยังไม่มีเลย ขอโทษด้วย ฉันไม่ควรเล่าให้เด็กอย่างพวกเธอฟัง งั้นขอตัวละ ฆาตกรฆ่าต่อเนื่องอย่างนั้นเหรอ เธอคิดว่าไงล่ะ
ฉันไม่รู้สิ บางทีจะแค่ขี้เกียจคิดก็ได้ เฮ้ยตรงคนตรงนั้นน่ะหลีกทางหน่อยหลีกทางหน่อยหลีกทางหน่อย ให้ตายเถอะระวังหน่อยได้ไหมเนี่ย ขอโทษด้วยขอโทษด้วยขอโทษด้วยฉันมีงานต้องทำน่ะ ไม่สิแบบนี้ไม่ดีแน่เดี๋ยวฉันต้องไปแล้วนะ
เป็นผู้หญิงที่ขยันทำงานน่าดูเลยนะ
เธอทำกระเป๋าตกไว้น่ะ ในนี้มี
แล้วไปเปิดกระเป๋าคนอื่นดูเนี่ยนะ นั่นค่อนข้างจะเสียมารยาทนะ
ไม่มีเงินสักบาทอยู่ในกระเป๋านี้เลยแฮะ สมัยนี้คงไม่มีใครพกเงินสดจริงๆด้วยสินะ
และท่าที่ผิดหวังนั่นมันคืออะไรกัน เธอจะขโมยเงินนะ
ล้อเล่นนะฉันไม่ขโมยเงินหรอกยังไงซะ ฉันก็ต้องเอากระเป๋านี้ไปคืนเธออยู่ดีนั่นแหละ งั้นขอกระเป๋าไปคืนแล้วนะ
แล้วฉันต้องทำอะไรต่อเนี่ย
นี่นายได้เจอเพื่อนที่พบกันเมื่อวานแล้วหวังว่านายคงไม่ลืมภารกิจนะ ภารกิจของนายก็แค่ฆ่ายายผู้หญิงคนนั้นซะ ยายผู้หญิงที่อาจทำให้ข้อมูลของแก๊งเราหลุดลอดไปได้ ยายผู้หญิงที่ใกล้สติแตกเต็มทีคนนั้น แล้วตอนนี้ยังมีเด็กๆแสนน่ารักพวกนั้นที่จะคอยชิงข้อมูลก่อนนายจะฆ่าเธออีก เพราะฉะนั้นนายอาจจะต้องรีบฆ่าเธอหน่อยแล้วนะ ถ้าทำพลาดนายน่าจะรู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับนาย ไม่สิ น้องสาวของนายต่างหากแหละ
หุบปากไปเลยยายปีศาจ